วันนี้ทำขนมจีน อันนี้น้ำยาป่านะจ๊ะ น่าทานมากจ้า นี่น้ำยากะทิจ้า มา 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 มาทานด้วยกันจ้า น้ำยาป่า น้ำยากะทิ ขนมจีน หมดไปแล้ว 5 โล ซื้อมา 20 โลจ้า มา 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 แวะมาทานขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทินะจ๊ะ วันนี้มาบ้านมาทำน้ำยาขนมจีนทานกัน น้ำยาปลาช่อน มา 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 มาสอยดาวด้วยกันจ้า เดี๋ยวจะออกไปสอยดาวที่วัดแล้ว ทานขนมจีนก่อน ไม่ไหว เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว ผักก็บ้านๆ มีกะหล่ำกับใบแมงลักนะจ๊ะ ใบแมงลัก กำลังจะทาน เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เพลงเอ๋ย เร็ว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 หน่อย ค่ะ เพลงมาแล้ว แค่นี้นะจ๊ะ